สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิกินะคะก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วทะเลข้างหลังมิกินี้นะคะ ก็คือทะเลบ้านเพค่ะ ก็คืออยู่ในส่วนจังหวัดของระยองนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มากินร้านอาหารที่ติดทะเลนะคะภูเขาทองซีฟู้ดค่ะ แล้วก็นะคะเราก็ได้สั่งอาหารซีฟู้ดกินเต็มไปหมดเลยค่ะมันก็อร่อยอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือที่ จะมีเรือข้ามไปเกาะเสม็ดนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาขึ้นเรือข้ามไปเกาะเสม็ดกันที่นี่ค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นเลย ใช่ อากาศดีมากเลยค่ะ ปกติประเทศไทยช่วงนี้เราร้อนใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้สึกว่าพอมาตากลมทะเลแล้วรู้สึกว่า เย็นแล้วก็รู้สึกสบายมากเลยค่ะ ใช่ ชิลๆเนาะมา อันนี้น้องโมจินะคะ
ทูตวัฒนธรรมจูเนียร์ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ <laughs>
ค่ะ สวัสดีประชาชนทั้งในและต่างประเทศ
เอาโมจิแนะนำตัวก่อนค่ะ
Hello everybody, my name is Nuntaporn.
My nickname is
Mochi.
โอเค ตอนนี้นะคะก็มีทูตวัฒนธรรมน้อยของเรานะคะ มาอีกหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่เรามากันแบบชิลๆค่ะ ไม่ได้มี plan เที่ยวอะไรนะคะ เราก็เลยได้มาจบทริปที่การกินอาหารซีฟู้ดนะคะ ริมทะเลค่ะ แล้วก็ขอเชิญท่านนายกสมาคมนะคะ พูดอะไรนิดหน่อย
ยินดีค่ะ ตอนนี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราพักษ์นะคะ นายกสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิก และคณะของท่านประธานกรภพคลองจักรภพนะคะ ประธานสมาคม APLITA เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ วันที่ 17 เมษายน 2567 นะคะ ทาง ครอบครัวนะคะได้ร่วมฉลองวันเกิดกับท่านประธานกรภพของเราขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของครอบครัว แล้วก็ประชาชนทั้งในและต่างประเทศตลอดไปค่ะ และก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ นายกจะขอ confirm ว่าการมา ระยองในวันนี้นะคะ จะเป็นที่มาของ summer camp นะคะของประเทศไทยนะคะ ซึ่งน้องๆจากทั่วโลกจะเข้าสู่ประเทศไทย ในเดือนกรกฎาคมนะคะ คือ July นะคะ 2567 ที่จะมีกำหนดการเข้าสู่ประเทศไทย อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยก็จะมีกลุ่มคณะที่มาการเชื่อมสัมพันธไมตรีในด้านการดนตรีระหว่างประเทศนะคะ ชุดที่ 1 และอีกชุดหนึ่งจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในด้านของวัฒนธรรมระหว่างประเทศนะคะ เราก็จะมาเป็นชุดที่ 2 ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เหลือนะคะ กี่ประเทศก็ตามที่จะมีการ reservation ก่อนล่วงหน้าที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ รอติดตามผลงานของสมาคมและกิจกรรมดีๆ ของสมาคม APLITA ของเรานะคะ และก็ สถานที่ต่างๆนะคะที่คณะทำงานของสมาคมได้ระบุนะคะได้ระบุในเรื่องของการทำกิจกรรมนะคะให้กับลูกๆนะคะที่จะเข้าสู่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาการทำแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในเมืองโบราณของสมุทรปราการของเราและ การที่เราได้ทำกิจกรรมกับโรงแรมที่เรามี contact และเซ็นความร่วมมือไว้อย่างเป็นทางการอย่างเช่นดีวลักษ์รีสอร์ทแอนด์สปานะคะและก็ University ที่ทางสมาคมได้เซ็นความร่วมมือไว้ว่าเราจะสามารถร่วมกิจกรรมกับทาง University ไหนบ้างนะคะที่จะสามารถ ร่วมกิจกรรม ทั้งที่น้องๆจากต่างประเทศและน้องๆจากประเทศไทยจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกันได้เช่นล็อตแรกนะคะ ล็อตแรกน้องๆมาทั้งหมด เกือบ100 คนนะคะต่อ1ชุดแล้วก็จะไม่รวมผู้ปกครองนะคะมีผู้ปกครองเดินทางมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะหากอยากมีเพื่อนนานาประเทศนะคะในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถ้าเราต้องการสร้าง relationship ในด้านของความสัมพันธ์นะคะสามารถจองล่วงหน้ากับสมาคม APLITA ของเราได้เลยค่ะสายตรงนะคะ 062-785-9236 สำหรับ Summer Camp จะเข้าสู่ไทยในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณ สถานที่ในเขตเทศบาลของบ้านเพของระยองนะคะโดยเฉพาะร้านอาหารภูเขาทองในพื้นที่ท่าเรือที่จะไปเกาะเสม็ดนะคะอาหารอร่อยมากสดสะอาดพนักงานใจดีน่ารักมากๆค่ะแล้วก็ดิฉันนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและใครผ่านมาในพื้นที่ระยองโดย ท่าเรือบ้านเพงนะคะเขตเทศบาลจังหวัดระยองนะคะให้แวะเข้ามาชิมอาหารที่อร่อยกับเราได้เลยค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกิจกรรมของสมาคมด้วยดีตลอดมานะคะวันนี้ ดิฉันนางสาวอธิพิษกิจพรจีราภักษ์นะคะท่านประธานกรภพคองจักรภพทูตวัฒนธรรมของสมาคม APLITA น้องมิกิวริยากิจพรจีราภักษ์น้องโมจินะคะเด็กหญิงนนทพรกิจพรจีราภักษ์และพี่เปรมของเรานะคะที่วันนี้เราได้สัญจรนะคะได้สัญจรในการลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการทำกิจกรรมของสมาคม APLITA ของเราในการต้อนรับ summer camp เข้าสู่ประเทศไทยค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ